ร้อยเอ็ดทีวีสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาร่วมงานนะคะ เที่ยวชมงานสมโภชกรุงเก่ากรุงมาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ หรือว่าที่พวกเรารู้จักกันดีนะคะ คุ้นปากมากกับงานงิ้วค่ะสำหรับงานงิ้วปีนี้นะคะ ต้องขอบอกว่ามีสีสันหลากหลายเหมือนเช่นทุกๆปีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีสันของเทศกาลนะคะ แล้วก็สีสันของอาหารค่ะ ที่นี่อาหารเยอะแยะมากมายเลยนะคะ หน้าตาน่ารับทานและมนต์เสน่ห์ที่นี่แน่นอนค่ะ ต้องมีอุปรากรจีน อย่างเช่นงิ้วนะคะ แล้วก็มีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะคะ อาจจะเป็นแบบว่าของเก่าที่แบบเป็นวัฒนธรรมคนจีนที่หาดูได้ยากนะคะ เราก็สามารถดูได้ค่ะในงานสมโภชกรุงเก่ากรุงมา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เดี๋ยวตามเข้าไปด้านในกันเลยนะคะ มาดูกันใครที่ชอบทานนะห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาจัดตั้งแต่วันที่สองจนถึงวันที่สิบสามธันวาคมนะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้หรือว่ายังไม่ได้มามาทันให้รีบมาว่าแล้วตามมาค่ะมา อ่าเข้ามาในบริเวณงานงิ้วร้อยเอ็ดนะคะ ร้านแรกเลยอยู่ประจำทุกปี เข้ามานี่ฝั่งด้านร้านเอ็งกิมเชียงนะคะ จะอยู่ซ้ายมือค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โหแม่ครัวเกือบแบบว่า จะยกกระทะรับไหว้กันเลยทีเดียวยุ่งมากขายดีปีนี้เป็นไงบ้างคะวันนี้วันแรก ขายดีเนาะเจ้าเนี้ยเป็นเจ้าเก่าแก่ขายมากี่ปีแล้วคะ ขายมากี่ปีแล้วแม่
สามสิบปีแล้วค่ะ
สามสิบปี
ยายเก้าสิบสองปีแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
คุณยายคนต้นตำรับ
ค่ะ
ตอนนี้เก้าสิบสองอันนี้เป็นรุ่นลูกรุ่นหลาน
ค่ะ
อ๋อถ้าหากใครมางานงิ้วนะคะ ไม่ได้มาชิมนะคะเขาเรียกเขาเรียกอะไรนะคะแม่คะ
ควรค่ะ
ขนมเบื้องยวนนะคะถือว่าผิดค่ะ มาไม่ถึงงานงิ้วนะคะ นี่ต้องทานร้อนๆเลย ขายชิ้นเท่าไหร่คะแม่คะ ยี่สิบบาทแค่นั้นเองนะคะ ตอนนี้ต้องขอบอกว่าหารับประทานยากมากเลยนะคะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ น้ำจิ้มนะ เดี๋ยวด้านในมีอีกเยอะเลยหนูไปก่อนนะคะ ขายดีนะคะสวัสดีค่ะ ทำจาน อ้าวสวัสดีค่ะ
แต่งตัวสวยมากเลย
อะไรเนี่ยพกอะไรมาด้วยเนี่ย
เจอเจ้าหนี้ <laughs> ไม่ใช่
อ้าว
แหมตั้งหลักไม่ทัน
พี่จริง พี่จริงสุวัสดิ์ลีขจรค่ะ
อ่า
บกสปีพิราบข่าว แล้วก็ดีเจต้นอสมทค่ะ
เที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยว
คือ คือจริงๆอ่ะไม่ใช่บังเอิญวันนี้เรานัดกันเราใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะโซเชียลมีเดีย
อ่า อ่า
มานัดกันว่าเออวันนี้เรามาเที่ยวงานงิ้วกันค่ะ
อ่า น่าเดิน survey
เฮียเป็นยังไงบ้างเฮียมาอยู่ร้อยเอ็ดเนี่ยงานงิ้วเนี่ยปีเท่าไหร่แล้วของเฮียเนี่ย
ฮะ เฮ้ยน่าจะปีที่ยี่สิบกว่าแล้วนะ
<laughs>
ตั้งแต่สมัยเขายังไม่ติดแสงสีอะไรอย่างขนาดนี้เลย
ค่ะอ๋อเหรอแล้วทุกทุกปีเฮียได้มาไหม
อ่า มา
มามาแล้วเป็นไง
ก็มันมีอะไรที่พัฒนาการนะก้าวหน้าขึ้นพื้นที่การจัดงานแผ่กว้างขึ้นกว้างขึ้นออกไปเรื่อยๆ
อ่า เอาน่ะนะ
นะแล้วก็มีเด็กน้อยจากข้างนอกเมื่อกี้คงคงไม่เคยเข้าเมืองมั้งเขาบอก
ค่ะ
งานอยู่ตรงไหนเขาเดินพึมพำกันผมก็ต้องไปเดินบอกนี่อยู่ตรงนี้ลูกเดินมาอีกหน่อยนึง
อ๋อเป็นไกด์
ก็คือบอกทางเขาเด็กเด็กเขาไม่เคยมาเป็นกลุ่มมาเป็นสิบกว่าคนเด็กผู้หญิงเออ
เป็นไกด์ให้ด้วย โอ้แสดงว่าวันนี้ว่างใช่ไหมเย็นนี้ว่างใช่ไหม
ฮะ อ่า
งั้นก็ต้องเป็นไกด์ให้กับร้อยเอ็ดทีวีเลยน้องต้นก็ว่างใช่ไหม
เออ
ว่างครับว่าง
ว่างนะคะ
โดนหลอกมา
อ่า <laughs> งั้นเดี๋ยวพวกเราไปกันเลยดีกว่าเพราะว่าด้านในมีอะไรเยอะแยะเลยเนาะ
จ้ะ
ป่ะงั้นไปเลยป่ะ
ของกินเยอะเลย
ของกินเยอะ
งั้นตามไปเลยค่ะ
ตามมา
是朝暮暮朝，方寸心海几叠笔墨愁。闲夜明月蝉鸣落，诉情曲离愁。扶风入袖，流云折柳，愿客何时可？哦，不谈是一我，纵此天涯各一侧。当少朝生暮死。
นั่นนี่
เอ้าก็ตอนเด็กๆก็ทำอย่างนี้กันอยู่แล้ว
อ้าว
ใช่ใช่
จิ้มจิ้มเลยฮะจิ้มเลยจิ้มได้ใช่ไหม
ใช่ตอนเด็กๆใช่
จิ้มแล้วนะครับ
เขามีผักกินเคียงด้วยนะนี่
เดี๋ยวจิ้มก่อนนะ
นี่อันนี้ต้องใส่ตุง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 ปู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 
ดิฉันรู้สึกปวดหัวกับพวกนายสองคนมากเลย
อร่อยมาก
มันพาเด็กมาเที่ยวเลย
เฮ้ยปีปีปีนึงปล่อยเด็กทีนึงเว้ย
อร่อยไหม
ปีละครั้งงานงิ้ว
นี่นี่
นะ
อ้าวมีแล้ว
กับพริก
มีวางยาด้วยเหรอระเบิด
ลูกมีมีลูกโดดด้วย
อืม ก็ต้องสาวรสชาติได้เหมือนกัน
นี่เขาต้องกินแบบนี้เลยนะ อ่าอ้าวอาวุธหนูไม่มีอ่ะสกัดดาวรุ่งแป๊บนึง
มีสิ แต่ต้องบอกชื่อร้านด้วยร้านอ่าข้าวเกรียบ
ยายกัน
ร้านคุณยายกันนะคะ
ยายกัน ขอบคุณร้านข้าวเกรียบยายกันนะครับ
เข้า ร้านคุณยายกันข้าวเกรียบปากหม้อนะคะเข้ามาทาน
อยู่ตรงหน้าอยู่หน้าสีเมืองบุ๊คเซ็นเตอร์จำง่ายๆเลย
เออหน้าร้านสีเมือง
ขายปีละครั้งใช่ไหม
โอ้แม่เจ้า
งานมีถึงวันที่สิบสามธันวาคมนะครับ
เนี่ย
ต้องรีบมากิน
ต้องมากินเลยนะ
ฉันฉันจะเก็บพลังงานไว้ใส่อย่างอื่น
อร่อยแบบนี้
เฮีย
ต่ออ่าคนฉลาด
เฮียเฮีย
เดี๋ยวฉันที่เหลือฉันใส่ถุงกลับบ้านถือกลับบ้าน
เฮียอร่อยจริงอร่อยจริงค่ะ
อืม อืม
นะถั่วเขาหอมนะ
อร่อยนะ
อืมปาดใส่ลูกระเบิดเข้าไปอีกระวังปุ้ม
มีถั่วกินพริกด้วย เอาเงี้ยพอแล้วเดี๋ยวผมกินคนเดียวที่เหลือก็ไปหากินอย่างอื่นต่อ
เออ เออ
ได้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 
เนาะ โอเค
อ่า
ไป
ไม่ค่อยงกเลยนี่ ก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ปล่อยแสง
มันหาว่าชอบเราชอบปล่อยแสง
แม็ก
มันหาว่าเราชอบปล่อยแสง
นี่ เห็นไหมคะสำหรับคนชอบปล่อยแสงค่ะ คนมีแสงนะคะ
จัด จัดมาให้ไอ้พวกปล่อยแสง
ของเล่นของเล่นพวกนี้ต้องมีต้องมีทุกปีเป็นสีสันนะคะอันนี้เขาเรียกดาบอะไรคะดาบเจ็ดสี
อ่า
七个。长不尽两场压过，送起两阵故国。金陵似金箔，千叶之间快破。寻常人人满和，我筑桃面草顺蹉跎。相思听归思，君听看交托。听起归时时过相州。惊心江山改，清风尽白首。六朝之。
เอ้ยคนขายเท่ว่ะเฮ้ย
เจแปนล็อกนั่นเนี่ย
เออเจแปนล็อก
เจ๊แปนล็อกอ่ะได้ได้แล้วได้แล้วว้าว
เจแปนล็อกใช่ไหมลูก
พี่พี่เอารถอะไร
รถสิบล้อมั้ง
มีมีสองแถวพี่มีสอง เนี่ยพี่เอารถไหน
น้ำเขียว
เอาน้ำเขียว
เราพวกรักสิ่งแวดล้อม
นะเดี๋ยวนะห้าบาทห้าบาทนะคนละแท่งนะ
นี่แช่นี้นิดนึงเพื่อให้มัน
นี่อะไร
ไม่แช่น้ำแช่น้ำธรรมดานิดนึงเพื่อให้มันแยกตัวอ่า
เบอร์
กินเลยกินเลย
พี่เอาสีอะไรคะเอาสีแดงพี่เอาสีอะไร
สีแรง
สีดำก็ได้เนี่ยแตกต่างเพื่อน
สีม่วง
สีอะไร
ม่วงเนี่ย
นี่ไง อ๋อสีองุ่นจ้ะสีองุ่น
สีม่วง
อร่อยไหม
ลูกผมค่ะ
ได้แล้วนี่
นี่นี่ก็ของหาย
แหมเขียวเหมือนเสื้อเลยนะ
สามรสชาติเลย
อ่า
ย่า
อ่า
เหมือนงานใจยิด ตอนนี้กำลังเจอญาตินะคะญาติเยอะมากค่ะร้อยเอ็ดทีวีชื่ออะไรคะ น้องไข่มุกไงคนนี้คนดังนะคะตอนนี้
คนนี้คนดังเซเลบนะเนี่ย
โอ้ยตอนนี้เขาขึ้นป้ายทั่วเมือง
เหรอเหรอ
ประกวดถ่ายภาพน่ะ
โอ้ ไอ้ร้อยเอ็ดยิ้มนี่แหละ
เอออันนี้เป็นนางแบบนะคะอ่าประกวดถ่ายภาพร้อยเอ็ดยิ้มคุณบอยฝากข่าวประชาสัมพันธ์ได้นะร้อยเอ็ดยิ้มอ่ะสมัครยังไงพี่
อ่าส่งภาพทางแฟนเพจ ของร้อยเอ็ดมุมมองผ่านเพจนะครับ
ค่ะ
ส่งที่ inbox ได้เลยครับ
inbox เลย
ส่งไม่จำกัดจำนวนภาพส่งภาพก็ได้
ไม่อั้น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 
อ่านเงินรางวัลเป็นแสน
เฮ้ย
พูดผิดป่ะ
ไม่ผิดไม่ผิดแสนไว้ก่อนเออเออโอเคโอเคครับผม
โอเคแสนไว้ก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ นี่มันอันนี้มันเป็นงานงิ้วหรือว่างานอะไรคะงานสังสรรค์
งานรวมญาติ รวมญาติ
งานรวมญาติ
七个。
江湖清凉茶大国，宋齐两争故国。金陵似金箔，千叶之间快破。寻常人人满和，我主桃面草声蹉跎。相思听归思，君听看交托。听起归时，时过相州。
นี่นะคะสับปะรดค่ะฉ่ำๆนะคะลูกจิ๋วน่ารักเขาเรียกสับปะรดอะไรนะคะ ดูแลค่ะดูแลนะคะมาจากจังหวัดไหนคะดูแล
เล็กน่ารักมาก
เชียงราย เชียงรายหวานฉ่ำอร่อยนะคะนี่
เอ อ อ๋อ
ถุงใหญ่ถุงละร้อยนะคะ
อ่า
อืม อร่อย
เฮ้ยทำ
อืมใช่
หวานมาก
เขาเรียกว่า
มีหลายชั้น
สับปะรดพันธุ์อะไร
พี่เขาว่า
ดูแล
มาจากเชียงราย
ภูแล
พี่เขาว่ากินได้ทั้งแกนเลยนะ
หรอ
ไหนคะ หวาน
น่ารักมากเลย
อร่อยอ่ะ คุณผู้ชมคะ
อร่อยมาก
หมดแล้ว
ที่บอกว่ากินแกนได้เอาเอากินแกนกินแกน
เรื่องแกนอ่ะ
กินกันต่อหน้าต่อตาคนขายเนี่ยนะ
พี่กิ้งกินแกนกินแกน อืม
อ้าว
อืม
ไปกินมาก่อน เป็นแชมป์
ก็ถามจริงแล้ว ลูกใหญ่สุดมันแค่นี้เหรอ
อืมใช่
อ๋อ
ใหญ่สุดก็แค่นี้อ่ะ
ดีครับ
ไม่มีใหญ่กว่านี้
อืม
ถ้าใหญ่กว่านี้ก็นู่นแหละสับปะรดศรีราชา
อ่า
อืม แต่ขอบอกเลยนะพริกเกลือไม่ต้องเลยอ่ะ
อร่อยมาก
อร่อยอ่ะอร่อยจริงๆ
อืม
มานะมานะ
กินแกนมันด้วย เดี๋ยวคนนี้เนาะ อืมอร่อย
几个。江湖清凉茶大国，宋齐两争故国。金陵似金箔，千叶之间快破。寻常人人满和，我主桃面草声蹉跎。相思听归思，君听看交托。听起归时，时过相州。今心江山。
ครับผม
โอ้ร้านนี้อะไรคะเนี่ยร้าน
เนี่ย ปลาต้นโกยักษ์ใหญ่ปานศิลา
ปลาต้องโกยักษ์ใหญ่ครับเอ้ยยักษ์ใหญ่
อ้าว
ให้ชิมเฮียต้องชิมแล้วล่ะ ชิมเลย
ซื้อหนึ่งชิมหนึ่ง
ให้เห็นเลยนะว่าปลาท่องโกไม่จำเป็นจะต้องห่อแบบเป็นคู่ๆเหมือนโครโมโซมเสมอ
อ่า
เออ
ไป
อ่า
ทำแบบนี้ก็ได้แล้วที่ต่างประเทศก็มีคนก็ทำแบบนี้แหละ
ปกติ
โอ้โห
กิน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 
ทานไปทานมาค่ะเจอญาติผู้ใหญ่อีกหนึ่งคนนะคะ
ฟัง
พี่จอนเดลินิวของเรานั่นเอง
ฟังดูแก่มากเลยเนาะ
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยร้านพีประดิษฐ์เขาบอกว่ามาเนี่ยต้องทานทั้งสองอย่างพี่จอนทานแล้วเป็นไงมั่ง
อร่อย อร่อยครับเนี่ยรสชาติแปลก
อร่อยมากเอาอีกเอาอีกป่ะ ฮะทำไมอ่ะ
ๆมันอร่อย
ก็มาจากกำแพงเพชรเลย
อร่อย
มันไม่
กรอบนอกนุ่มใน
มันไม่เหมือนก้อยใช่ไหมพี่
ไม่ไม่
เอ้ยไม่เหมือนก้อย
อร่อยครับ อร่อย
ทานเยอะๆทานเยอะ
ทานเยอะๆเยอะๆแล้วเดี๋ยวนะแยกย้ายเลยกลับบ้าน
ขอบคุณเฮียกิ้งครับ
อ้าวเหรอไออันนี้เป็นของพี่จอน
ขอบคุณทีมงานด้วยนะครับ
พี่จอนจะไปไหนอ่ะ
มามาเนี่ยแล้วก็นี่ไปฝาก
แกมาสไตล์นี้แล้ว
ไปฝากคุณคุณยาย
แกแกพร้อมนี่
อ๋อ
น่าจะ
ซื้อ
นี่
ไม่มาฝากยาย
ของไปฝากคุณยาย
ของแกนี่สไตล์นี่นี่สไตล์พร้อมจะ
ได้อะไรมั่งคะ
จะวิ่งทุกเมื่อ
ได้อะไรมั่งเนี่ยพี่จอน
อันนี้ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบไม่ไม่แพงสามถุงร้อย
สามถุง
อืม
แซ่
ร้อย
ครับไปฝาก
บแซ่บอร่อย
คุณยาย
โอเคฝากความคิดถึงคุณยายด้วยนะคะ
ครับ
ครับคุณยายสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเจออีกเดี๋ยวเจออีกเดี๋ยวเจออีก
ครับ ไป
过几个。江湖尽两茶家国，送起两枕故国。金陵似金箔，千叶之间快破。寻常日日满河，我筑头年草声蹉跎。相思听归思，君听看交托。天机归时，时过相州。惊心将山改。
อันนี้อันนี้เราเรียกว่า แหนมเห็ดน้องทำเองเลยทำยังไงวิธีการหลายคนก็สนใจเฮียสัมภาษณ์
นี่นี่คือ คือคือก็เพาะเชื้อเองมีโรงโรงเพาะเอง
มีโรงเพาะเองค่ะขายตั้งแต่
ใช่เจ้าเดียวกับใบพัด
ใช่ค่ะเมืองจริงค่ะ
พ่อนั่นหรือเปล่า ฮะ
สวนเห็ดเมืองจริงอะค่ะ
อ๋อ
ใบพัด
ใบพัด
หนองย่ามาค่ะ
อ๋อหนองยามานั่นคนละอันของพ่อใหญ่ไอ้นั่นบ้านโนนเมืองเนาะ
ขายยังไงอะคะ ก็ละสิบบาท
ชิมค่ะ
แล้วนี่เป็นหรือยัง
อันนี้อันนี้มันจะเปรี้ยวมากไปค่ะต้องต้องอัน
อันนี้ถึงกลมกล่อมแล้วแกะไปแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้ก็ได้
ฉันคนเปรี้ยวอ่ะ
เอาตัวเองชิม
อ่ะ
อ่า
เฮียก็ชิมดิเฮียชิมมันเปรี้ยวๆ
ไม่
มันมันมันเหมือนแหนมไหมครับ
เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
นี่นี่
มันเหมือนแหนมทั่วๆไปไหม
อันนี้
มันคือเป็นแหนมอะค่ะ
อันนี้แหนมอันนี้ใส่ไข่เจียว
อ๋อ
ใส่ไข่เจียว
เอาไปใส่ไข่เจียว
อร่อยอะ
ได้เลย
ได้เลย
ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวแหนมเห็ดคุณ
อืม
การชิมนี้ต้องสิบแปดบวกนะคะท่านผู้
อืม
ให้ชื่อตามนี้หรือเปล่า
ชม ค่อยๆนะคะปีนะคะ
เหมือนอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์
ฮะ เดี๋ยวฉันถ่ายชื่อที่อยู่ก่อนไว้ฮะ
อืม
เอออร่อยอ่ะ
อืมชื่อที่อยู่เหรอ
ไม่
เออเอาเบอร์โทรด้วย
เบอร์โทรเขามีอยู่ในนี้แล้ว
เอาเหรอ
花朵杯中酒，繁华年客自愁。红尘三千，当尽风流。牵一纵怒马，但是朝梦暮舟。方寸心海，激烈笔墨愁。闲夜明月缠明落，诉情曲离愁。扶风入袖，流云折柳，远客何时可？不谈是一我，纵自天涯各一侧。当少朝生暮死，复有今夕歌。江湖尽两茶家国，送起两枕故国。金陵似金箔，千叶之间快破。寻常日日满河，我筑头年草声蹉跎。相思听归思，君听看交托。天机归时，时过相州。惊心将山改，清风尽白首。六朝成败，涅槃烽火游。
闲夜明月缠明落，诉情曲离说。扶风入手，流云折柳，远隔何时可？不谈是一我，纵自天涯各一侧。将笑朝生暮死，浮游尽其歌。江湖尽两朝踏过，宋齐两争故国。金陵似金箔，千叶之间快活。寻常人人满和，我主桃面草声蹉跎。相思听归思，君听看交托。天机归时，时过相州。今心江山改，心动尽白首。六朝成败，涅槃烽火游。花朵杯中酒，繁华年开自秋。几个。江湖尽两朝踏过，宋齐两争故国。金陵似金箔，千叶之间快活。寻常人人满和，我主桃面草声蹉跎。相思听归思，君听看交托。天机归时，时过相州。今心江山改，心动尽白首。六朝成败，涅槃烽火游。闲夜明月缠明落，诉情曲离说。扶风入手，流云折。
กลับมาพบกับพวกเรานะคะสามคนเฉพาะกิจจริงๆได้ใหม่เลยทาง ร้อยเอ็ดทีวี ดอท คอม ค่ะ วันนี้ลาแล้ว สวัสดีค่ะ ไปดูงิ้ว
เล่นอะไร เล่นอะไรจริง
เฮ้ยเดี๋ยวมาอีกยังไม่หมดนะ ไปพี่ไปเฮียเฮีย
เอามากินเอามากินเอามากิน กินไหมกินไหมอืมของกินของกิน
ไปไป
之间跨过寻常人人难破，我筑桃年草声蹉跎。相思听归思，君听干较多。听几归时，时过相州。今心将山改，清风。